สวัสดีค่ะ พบกับการอัปเดตตำแหน่งงานคุณภาพจากเว็บไซต์สมัครงาน nation e jobs dot com กันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมีงานอะไรน่าสนใจสมัครบ้าง ไปอัปเดตกันเลยค่ะ บริษัทอิตัลไทยวิศวกรรมจำกัด ผู้เชี่ยวชาญในงานวิศวกรรมและก่อสร้าง และงานรับเหมาอย่างครบวงจร ทั้งระบบไฟฟ้า ระบบควบคุมไฟฟ้าสำหรับอาคารสำนักงาน โรงงาน โรงแรมและรีสอร์ท ก่อตั้งมากว่า สี่สิบ ปี ในช่วงนี้เปิดรับสมัคร Vice President Human Resource ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ คุณสมบัติเพศชายหรือหญิง อายุระหว่าง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี วุฒิปริญญาตรีหรือโท ด้านบริหารทรัพยากรมนุษย์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง และมีประสบการณ์บริหารโดยตรง ไม่น้อยกว่า ห้าถึงเจ็ด ปี สนใจสมัครงานโทร มาต่อกันที่ AP Honda จำกัด เป็นบริษัทร่วมทุนการค้า ระหว่าง Honda Motor จากประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทย ให้บริการเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda และอะไหล่ Honda ที่ผลิตในประเทศไทย ช่วงนี้เปิดรับสมัคร Logistics Marketing คุณสมบัติเพศชาย อายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบ ปี วุฒิปวส ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปริญญาตรี ในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล มีประสบการณ์ทำงาน รักงานบริการ และมีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ สนใจสมัครงานโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก หนึ่ง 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 ต่อ สองเก้าศูนย์เก้า หรืออีเมล recruitment at a p honda dot co dot th อัปเดตตำแหน่งงานใหม่ได้ทุกวันที่ Facebook slash Nation e Jobs Fan Twitter at Nation e Jobs และ LinkedIn Nation e Jobs ค่ะ